สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนก็จะมาใช้ปากกาเป็น Acrylic Marker นะคะ สี marker ที่เป็นในรูปแบบของปากกา แล้วก็ใช้ง่ายสะดวกนะ อันนี้เนี่ยก็จะมาวาดบนแก้วใบนี้นะคะ แก้วที่บ้านนะ มีว่างๆอยู่หนึ่งใบก็อยากจะมาทดลองนะคะ ใครที่อยากจะดูรีวิวเต็มๆนะคะสำหรับ Acrylic Marker ที่เป็นปากกาตัวนี้เนี่ยสามารถดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะพี่ออนเคยมีทำไว้แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะวาดลายที่แก้วเนี่ยเป็นลายสตรอเบอรี่น่ารักน่ารักแล้วก็ง่ายๆนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบอยากจะเรียนวาดรูปที่ใช้พวกปากกา Acrylic Marker หรือว่าพวก Posca นะคะ หรือว่าพวก marker ถ้าเรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงเรียนกับครูออนได้เลยเป็นคลาสเรียนออนไลน์นะคะ เรียนเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้นั่งเรียนที่บ้านชิลๆได้เลยค่ะครูออนมีคลาสเรียนออนไลน์มากกว่า 70 คลาสให้เลือกเรียนนะคะ สามารถเข้าไปดูใน LINE Shopping ได้นะคะ ก็คือ @LINE Official @on.art.book ชื่อตามที่แปะอยู่ด้านบนคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ช้อปปิ้งนะคะ เพื่อที่จะดูรายการคลาสออนไลน์ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะดูเฉยๆนะ ไม่ได้อยากจะวาดอะไรนะคะ เราก็ติดตามในช่อง YouTube และ TikTok @on.art.book ชื่อเดียวกันนี้ได้เลยค่ะ แต่หากว่าใครนะคะอยากจะลงเรียนเป็นแบบเรียนส่วนตัวนะคะ private one on one นะคะครูออนก็มีเป็นคลาสที่สามารถเรียนที่สตูดิโอ On Art Book ได้สตูดิโออยู่แถวแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ไกลนะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็มีนักเรียนนะคะที่อยู่ทั้งเนี่ยแหละต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีลงเรียนผ่าน Zoom นะคะ โปรแกรม Zoom เนี่ยก็จะได้เห็นทั้งหน้าทั้งมือ แล้วก็พูดคุยกันแบบส่วนตัวนะนั่งเรียนกันเลือกวันเวลาเรียนได้เลย เช่นเดียวกับการเรียนที่สตูดิโอนะคะ แล้วก็มีเป็นเวิร์กช็อปแบบกลุ่มด้วยนะ แบบกลุ่มนี่ก็คือว่าพี่ออนเนี่ยก็จะประกาศนะคะ ส่งประกาศใน Line Official @on.art.book เสมอเลยเมื่อมีคลาสใหม่ๆ เป็นเวิร์กช็อปใหม่ๆ ที่เป็นแบบว่ากลุ่ม 6 คน 8 คน 10 คนก็แล้วแต่ครั้งแล้วแต่คลาสนะคะ ก็จะประกาศเป็นครั้งๆไปผ่าน Line Official เพราะฉะนั้นเนี่ย add Line เอาไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีทั้งข่าวสารแล้วก็มีการรายการคลาสเรียนต่างๆ คือทุกอย่างเนี่ยจะประกาศผ่าน Line Official @on.art.book นั่นเองค่ะ เท่าที่วาดมานะคะ ก็คือถ้าเราชอบความบางๆเนี่ยเราสามารถวาดชั้นเดียวก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็พอวาดชั้นหนึ่งเนี่ยรอแห้งแล้วทับอีกชั้นจะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีไปล้างแก้วนี้ให้ดูนะคะว่าวาดเสร็จแล้วล้างแล้วเป็นยังไงแบบสีติดทนไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะต้องวาดทับอีกสักชั้นหนึ่งนะหรือ2ชั้นก็ได้ให้ มันสีมันแน่นนะแล้วก็ติดทนล้างไม่ออกนะคะ แล้วก็นอกจากล้างไม่ออกก็คือว่าเวลามองไปเนี่ยมันจะไม่ได้แบบดูบางๆ มันจะดูแน่นๆ แล้วก็ดูน่ารักกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราระบายนะคะ Acrylic marker ลงไปแล้วเราก็รอแห้งแล้วก็ระบายทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้มันคงทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะได้เห็นในคลิปท้ายคลิปนะ ก็จะมีการล้างให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งที่ปล่อยว่างไว้เนี่ยพี่ออนก็จะเขียนเป็นตัวอักษรนะคะ บนพื้นผิวบนฝานี้ก็วาดได้นะคะ ตัวสีนี้เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าวาดสามารถวาดระบายเขียนได้หลากหลายพื้นผิวเลยนะคะ เป็นตัวใหม่เนาะก็อย่างที่บอกว่าเคยรีวิวไปแล้วใน1คลิปนะคะ ซึ่งสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะในช่อง On Art Book นี่แหละ อันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ทาง DG Arts เนี่ยเขาชวน On Art Book ไปร่วมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขาก็เลยได้รู้จักตัวนี้นะคะด้านนี้ก็เขียนเป็น It's a new good day นะคะ เขียนง่ายๆแบบนี้เลย ก็ชั้นเดียวนะคะ แล้วก็ใครมีแก้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อสี Acrylic Marker ตามกันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามนะ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้ ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ลองมาวาดสตรอเบอรี่น่ารักน่ารักง่ายๆตามกันดูค่ะ วาดง่ายมากเลยนะ สามเหลี่ยมคว่ำมุมมนๆนะคะ แล้วก็เติมจุดเติมใบด้านบนเท่านั้นเอง นี่นะคะ ก็ลองมาล้างดูค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยถูๆล้างๆนะคะ ก็ไม่ได้ออกอะไรแต่ด้านที่เขียนนะคะ ชั้นเดียวเนี่ยก็จะมีการลอกไปบ้างค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ